ได้เวลา เอาดีเข้าตัว
เราควรมีเป้าหมายในชีวิตตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ สวัสดีครับพบกับผมชัชวาลแสงปรีดีกรและรายการเอาดีเข้าตัวรายการที่จะคอยมาหมั่นเติมวิตามินดีดด้วยเรื่องราวแล้วก็แรงบันดาลใจเพื่อเพิ่มพลังและภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตให้กับพวกเราในทุกๆวัน วันนี้นะฮะผมอยากจะชวนทุกคนนะครับย้อนอดีตกลับไปนะฮะสำหรับใครนะครับที่ยังเด็กๆอยู่นะฮะอาจจะไม่ต้องย้อนกลับไปกับผมนะครับ ทีนี้นะฮะสำหรับใครที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับผมนะฮะหรือว่าอาจจะล้ำหน้าผมไปนิดๆหน่อยๆนะครับผมอยากจะชวนย้อนกลับไปนะฮะถึงในวัยเด็กของเรานะครับว่าตอนไหนกันนะฮะที่มีคนมาถามเราว่าโตขึ้นเราอยากเป็นอะไร ทีนี้นะฮะไม่ต้องนึกถึงคำตอบนะครับผมเชื่อว่าคำตอบเนี่ยน่าจะมีหลากหลายมากๆเลยนะครับแต่ผมอยากจะชวนคิดต่อนะฮะว่าแล้วเมื่อไหร่กันนะครับที่คำถามเหล่านี้มันหายไปนะครับ คนรอบข้างเราหยุดถามคำถามเหล่านี้กับเราตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมเองนะฮะต้องยอมรับเลยนะครับว่าผมนึกไม่ออกนะฮะว่าคำถามนี้หายไปตอนไหนแต่เชื่อไหมครับว่าการหายไปของคำถามคำถามนี้เนี่ยมันมีความสำคัญมากๆเลย เพราะว่าเรื่องที่ผมจะเล่าในวันนี้นะฮะเป็นเรื่องที่ผมไปได้ยินมานะครับว่าจริงๆแล้วการที่เด็กๆนะฮะถูกถามว่าโตขึ้นแล้วอยากจะเป็นอะไรเนี่ยมันมีความสำคัญกับเขามากๆแต่ว่าโชคร้ายนะฮะที่พ่อแม่บางคนนะครับครูบาอาจารย์บางคนหรือว่าผู้ใหญ่ที่อยู่รอบๆตัวเขาตัดสินใจที่จะเลิกถามคำถามนี้ โดยที่สาเหตุนะฮะที่ทำให้ผู้ใหญ่รอบๆตัวเด็กเหล่านี้นะครับหยุดที่จะถามคำถามเหล่านี้ก็เพราะว่าเขาเห็นนะฮะว่าเด็กคนนั้นเนี่ยอาจจะมีผลการเรียนที่ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเลิกคาดหวังนะฮะแล้วก็หวังเพียงแค่ว่าเด็กคนนี้จะโตมาเป็นอะไรก็ได้ขอให้เป็นคนดีก็เพียงพอแล้ว แต่รู้ไหมครับว่าการที่เราคาดหวังแบบนั้นฮะการที่เราคิดแบบนั้นว่าจะให้เขาโตมาเป็นคนดีก็เพียงพอแล้วมันไม่เพียงพอครับ เพราะการที่เราหยุดถามคำถามกับเขามันทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยมันขาดโฟกัสมันขาดเป้าหมายและมันอาจจะส่งผลให้เขากลายเป็นคนที่ไม่มีเป้าหมายและไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตก็เป็นได้ เรื่องราวในวันนี้นะฮะผมไม่ได้อุปโลกขึ้นมานะฮะแต่ว่าผมเนี่ยได้ไปฟังหลายๆเรื่องราวเลยนะฮะที่เกี่ยวกับเด็กและเกี่ยวกับเป้าหมายในชีวิตของพวกเขาเหล่านั้นซึ่งถ้าเกิดว่าอยากรู้แล้วนะฮะว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงไปฟังพร้อมกันได้เลยครับ ก่อนที่ผมจะเล่าเรื่องราวในวันนี้นะฮะผมอยากจะชวนคิดเพิ่มเติมกันไปอีกนะฮะถึงตอนที่เรามีประสบการณ์ในการที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะครับ ในห้องนะฮะก็มักจะมีนักเรียนที่เรียนเก่งนะครับกับนักเรียนที่เรียนไม่เก่งแล้วก็นักเรียนที่เกเรด้วยนะฮะ ทีนี้นะครับผมอยากจะชวนตั้งคำถามนะครับว่าคิดว่าเด็กที่เรียนเก่งกับเด็กที่เรียนไม่เก่งหรือว่าเด็กที่เกเรเนี่ย อะไรนะครับที่เป็นปัจจัยในการที่ทำให้ผลการเรียนหรือพฤติกรรมของเขาเป็นแบบนั้นกันครับ ตอนเด็กๆนะฮะผมก็คิดนะครับว่ามันอาจจะเกิดจากเรื่องของสติปัญญานะฮะเรื่องของ IQ นะครับหรือว่าบางคนอาจจะมาจากครอบครัวที่มีความพร้อมมากกว่านั่นทำให้เขาเนี่ยมีสมาธิมีความตั้งใจในการที่จะตั้งใจเรียนมากกว่าเด็กปกตินั่นทำให้ผลการเรียนของเขาอาจจะดีกว่าเพื่อนๆในห้อง แต่ปรากฏว่าหลังจากที่ผมได้ไปฟังเรื่องราวนี้มานะฮะผมก็รู้ว่าผมเนี่ยอาจจะคิดผิดแล้วก็พอลองมองย้อนกลับไปผมก็รู้สึกว่าเรื่องราวที่ผมได้ยินมาเนี่ยมันก็มีส่วนที่จริงอยู่ไม่น้อยเลย เพราะว่าเรื่องที่ผมกำลังจะเล่านะครับมันเป็นผลของการวิจัยนะฮะหรือว่าการรีเสิร์ชที่เขาค้นพบนะครับว่าคนที่เรียนเก่งเนี่ยสิ่งสำคัญแล้วเนี่ยจริงๆไม่ได้อยู่ที่ IQ หรือว่าพื้นฐานทางครอบครัวแต่อย่างใดเลย แต่สิ่งที่มีความสำคัญต่อผลการเรียนของเขาเนี่ยก็คือเรื่องของการที่เด็กคนนั้นมักจะมีเป้าหมาย อย่างเช่นนะฮะเด็กคนนั้นเนี่ยอาจจะต้องตั้งใจเรียนนะครับเพราะว่าผลการเรียนของเขาเนี่ยมันจะมีผลต่อการที่เขาจะสามารถเข้ามหาวิทยาลัยได้ซึ่งนั่นอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนในการที่จะทำให้ครอบครัวของเขานะฮะเปลี่ยนหรือว่าพลิกจากการที่มีฐานะยากจนกลายเป็นชนชั้นกลางขึ้นมาได้หรือว่าบางคนนะฮะซึ่งอันเนี้ยรวมถึงตัวผมเองด้วยนะฮะผมเนี่ยตั้งใจเรียนนะฮะเพราะว่าผมต้องการเอาสิ่งนั้นเนี่ยมาชดเชยสิ่งอื่นๆที่มันขาดตกบกพร่องไปในครอบครัวของผมเช่นในเรื่องของฐานะต่างๆผมต้องการตั้งใจเรียนเพื่อที่จะให้แม่นะฮะภาคภูมิใจและสามารถที่จะไปพูดกับคนอื่นได้ว่าอย่างน้อยบ้านของเราครอบครัวของเราก็มีสิ่งที่เชิดหน้าชูตาได้ สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นเป้าหมายในชีวิตของเด็กๆคนนั้นนะฮะซึ่งส่งผลให้เด็กคนนั้นๆเนี่ยตั้งใจเรียนหรือว่ามีความตั้งใจที่จะทำผลการเรียนให้ได้ดี ในขณะที่เขาไปทำการวิจัยนะครับเราก็พบว่าเด็กที่เกเรนะฮะเด็กที่ไม่ตั้งใจเรียนเนี่ย เพราะว่าเขานะครับไม่รู้ว่าเขาจะตั้งใจเรียนไปเพื่ออะไรเขามองไม่เห็นเป้าหมายในชีวิตของตัวเองและเขาไม่รู้ว่าการเรียนนั้นมันจะส่งผลให้ชีวิตของเขาดีขึ้นได้ยังไง ซึ่งถ้าเกิดว่าใครยังนึกภาพไม่ออกนะฮะผมอยากจะลองชวนนึกไปถึงเรื่องราวในซีรีส์นะฮะในละครเวทีไม่ใช่ละครเวทีสิต้องเป็นละครทีวีต่างๆนะครับที่เรามักจะเห็นว่า ลูกของคนที่มาจากครอบครัวที่มีฐานะดีหรือว่าชาติตระกูลดีนะฮะมักจะมีปัญหาในเรื่องของการเป็นเด็กเสเพลนะครับอันนี้ผมขออุบอิบนะฮะว่าผมยกตัวอย่างจากในละครนะฮะในชีวิตจริงอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับแต่ว่าเรามักจะเห็นเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าครอบครัวของเขาเนี่ยดีอยู่แล้วนะฮะทำให้เขาเนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะเรียนไปเพื่ออะไรเรียนไปนะครับครอบครัวของเขาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สามารถที่จะรวยกว่านี้ได้อีกแล้ว นอกจากเรื่องราวที่ผมเพิ่งเล่าไปนะฮะยังมีเรื่องราวของผู้ชายอีกคนหนึ่งนะฮะซึ่งชื่อว่ายูจีนลังนะครับผู้ชายคนนี้เนี่ยได้รับเชิญนะครับให้ไปกล่าวสปีช แก่นักเรียนนะครับที่โรงเรียน PS 121 นะครับที่ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยที่ตอนแรกที่ยูจีนลังจะไปกล่าวสปีชครั้งนี้นะครับเขาก็ทำการศึกษานะฮะแล้วก็ดูว่าคนที่จะมาฟังเขาเนี่ยนักเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับมีลักษณะยังไงนะฮะปรากฏว่าเขาไปเจอนะครับว่าปกติแล้วนะฮะอัตราส่วนของคนที่เรียนจบนะฮะหรือว่านักเรียนที่สามารถเรียนจบชั้นมัธยมปลายเนี่ยของโรงเรียนนี้เนี่ยมีแค่ 25% เท่านั้นเองและคนที่สอบติดเข้ามหาวิทยาลัยนะครับมีแค่ 0% เท่านั้น ซึ่งพอเขาเห็นสถิติแบบนี้นะครับเขาก็คิดว่าเขาเนี่ยจะต้องปรับเปลี่ยนนะฮะเรื่องราวที่จะเอามาพูดให้เด็กๆฟัง ว่าแล้วเขาก็เลยเริ่มนะครับสปีชของเขานะฮะหรือว่าสุนทรพจน์ของเขาเนี่ยให้กับนักศึกษาโดยพูดถึงเรื่องของมาร์ตินลูเทอร์คิงนะฮะซึ่งมาร์ตินลูเทอร์คิงนะครับเขาเคยพูดเอาไว้ว่า everyone must have a dream นะฮะคือทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะมีความฝันได้ เพราะฉะนั้นเขาอยากให้เด็กๆนักเรียนทุกคนมีความฝันเพราะฉะนั้นเขาก็เลยชวนทุกคนนะฮะให้มาตั้งเป้าหมายร่วมกันนั่นก็คือเขาบอกว่าถ้าเกิดใครนะฮะที่สามารถเรียนจบชั้นมัธยมปลายได้นะครับเขาจะให้ทุนการศึกษาในการเรียนจนจบปริญญาตรี พอตั้งเป้าหมายแบบนี้ปุ๊บนะฮะเขาก็ปล่อยให้นักเรียนเนี่ยไปเรียนตามปกติเลยนะฮะแล้วก็จนสิ้นปีนะครับก็มาดูผลกันปรากฏว่าจากเดิมนะฮะที่นักเรียนเนี่ยมีแค่ 25% ที่เรียนจบนะครับ ในปีนั้นนะฮะมีนักเรียนทั้งหมด52คน ลองเดาดูไหมฮะว่าสามารถที่จะเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายได้กี่คน ผลออกมานะฮะว่ามีนักเรียนนะครับที่เรียนจบถึง48คนนะฮะแล้วก็สามารถที่จะเข้ามหาวิทยาลัยได้ถึง40คนด้วยกัน นั่นก็เลยเป็นข้อพิสูจน์อย่างหนึ่งนะครับว่าเวลาที่เด็กๆเนี่ยเขาไม่รู้นะฮะว่าเวลาที่เขาเรียนจบมัธยมปลายไปครับชีวิตเขาจะทำอะไรต่อคือมันไม่มีเป้าหมายฮะมันไม่มีแรงจูงใจว่าเรียนจบมัธยมปลายแล้วยังไงเพราะว่าจนถึงมหาลัยเนี่ยก็ไม่มีเงินเรียนอยู่ดีนะครับแต่ว่าพอเขาเห็นนะฮะว่าโอเคถ้าเกิดว่าเขาเรียนจบมัธยมปลายนะฮะเขาเนี่ยยังไงก็สามารถเรียนต่อมหาลัยได้เพราะเขามีเงินที่จะไปเรียนแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเกิดความมุ่งมั่นในการที่จะเรียนให้จบนะครับแล้วก็ทำได้ดีมากๆเลยเพราะว่ามีถึง48คนที่สามารถเรียนจบได้แล้ว40คนในนั้นนะฮะก็สามารถที่จะสอบเข้าไปเรียนมหาวิทยาลัยได้ ทีนี้ย้อนกลับไปถึงคำถามที่ผมถามไว้ตั้งแต่ตอนต้น episode นะฮะว่า ยังจำได้ไหมครับว่าครั้งสุดท้ายที่มีคนมาถามเรานะฮะว่าโตขึ้นเราอยากเป็นอะไรครั้งสุดท้ายมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ณวันนี้นะฮะถ้าเกิดว่ามันไม่มีคนมาถามเราแล้วอะครับ อย่าลืมนะครับว่ามีคนคนหนึ่งที่สามารถที่จะตั้งคำถามนั้นได้นั่นก็คือตัวของเราเอง หมั่นถามตัวของเรานะฮะว่าโตขึ้นเราอยากเป็นอะไรวันข้างหน้าเป้าหมายของเราคืออะไร เพื่อที่อย่างน้อยเราจะได้ชักพาตัวเรานะฮะให้เดินไปถึงเป้าหมายหรือว่าความฝันของเราได้แบบมีโฟกัสครับ และปิดท้ายวันนี้ด้วย quote ดี quote โดนเขาบอกไว้ว่า always remember your focus determines your reality ให้จำไว้เสมอนะฮะว่าโฟกัสอะไร เราจะได้ผลแบบนั้นครับ อย่าลืมกลับมาเอาดีเข้าตัวกันได้ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ พร้อมกด subscribe ในทุกช่องทางที่คุณฟัง รวมถึงกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆของคุณผ่านทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย สุดท้ายนี้ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของพวกเราทุกคน สวัสดีครับ
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you.